ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดี เอาลายแล้วกัน ชุมชนวัดใหม่จังหวัดสิงห์บุรี กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านชุมชนวัดใหม่ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งทางกรมพัฒนาชุมชนได้จัดทำโปรแกรมการท่องเที่ยว ให้ทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสถึงชีวิตของคนในชุมชน โดยสามารถใช้เวลาได้ที่นี่ 2 วัน 1 คืน
คิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เจมส์และของหวานนะครับ ก็คือขนมสอดไส้นะครับ บูรณะคืออะไร จะมีบ้านอยู่ตรงกลางนะครับผม ชมได้รอบๆ หรือว่าเราจะเดินขึ้นไปบนบ้าน เป็นบ้านของพี่เขาเลยนะครับผมนะครับว่าเราไม่ปั้นมันแน่นจนเกินไปนะ แกงขี้เหล็กนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อแยมนะครับผม หลวงพ่อแยมเป็น
เป็นพระที่เหมือนคู่มากับวัดสร้างขึ้นมา
อ๋อ เป็นพระที่แบบเหมือนคู่มากับวัด
เป็นร้อย
เป็นร้อยปี เป็นร้อยปีเลยนะ
ชุมชนบ้านวัดใหม่เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับแม่น้ำลา ลำแม่น้ำแห่งชีวิตที่หล่อเลี้ยงเกษตรในชุมชนวัดใหม่ ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งของลำแม่น้ำลา ซึ่งมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ แตกต่างจากที่อื่น ทำให้ปลาช่อนในน้ำมีเนื้อหวานเคลือบเป็นสีชมพู เป็นปลาช่อนที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมของตลาด
แอนโทเนีย แอนโทเนีย แต่ไม่มง พระแม่ธรณี เห็นไหมไอแบบ
เป็นลีลาที่สวย
รู้จัก
ซึ่งหากมาเยี่ยมชมแล้ว กิจกรรมที่จะได้ทำแน่ๆก็คือ ไปเยี่ยมชมศิลปะรักโลก ทำพวงกุญแจจากเศษผ้า หรือกิจกรรมกวนหมี่กรอบปั้นหมี่กรอบเองเลย
สิ่งที่เห็นนะครับผมก็คือผลิตภัณฑ์หลักของชุมชนนั่นก็คือหมี่กรอบนะครับผม มีความเป็นมายังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะทำกระเป๋าด้นมืออยู่เป็นที่งาน handmade นะคะคนนี้มันมาเจอโควิดออกไปขายอะไรไม่ได้ก็เลยมาคิดค้นเอาของกินดีกว่าที่เนี่ยป้าๆน้าๆเนี่ยเขาทำกันอยู่แล้วเรามาชิมอร่อยมากเรามีความรู้สึกว่าเหมือนแม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงอะเนาะก็เลยเอาหมี่มาเป็นตัวชูโรงตรงนี้แล้วมันก็ประสบความสำเร็จทุกคนให้ความสนใจมากโอ้ที่หมี่ที่นี่อร่อยจริงๆเพราะเราไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่อะไรเลยเราใช้แบบน้ำมะขามกับซอสอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นดั้งเดิมโบราณจริงๆเราก็เลยให้หมี่กรอบโบราณพันปีก็คือพวกเราที่ทำนี่แหละค่ะพันปี
อืม อืม
<laughs>
<laughs> ลองชิมกันดีกว่าครับ
สาเหตุที่เป็นก้อนๆเพราะว่าจะทานง่ายท่านผู้ว่าท่านมาชิมแล้วท่านบอกว่าน่าจะทำแบบนี้ไหมครับจะได้ทานง่าย
ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่ทางกรมพัฒนาชุมชนได้เข้ามาพัฒนาช่วยเหลือและสนับสนุนให้กับชุมชนบ้านวัดใหม่ผลิตภัณฑ์ที่โครงการพัฒนามีกรอบสูตรโบราณจากชุมชนวัดใหม่จังหวัดสิงห์บุรี
นี่นะครับผมอินท้องถิ่นอินนวัตวิถีสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะครับผม
ที่สองกำลังเริ่มเพราะว่า
บาทแล้วก็สตรี
ต่อไปเราก็จะทอดหมี่กัน
ใส่ เอากั้น นี่กระทะร้อน เนี่ยกล้ามใหญ่สุด
สีกำลังสวยเลยค่ะ
ต้องมั่นใจนะครับว่าเราไม่ปั้นมันแน่นจนเกินไปนะติดไว้ตรงนี้ก็ได้เป็นก้อนนี่ พอแล้วนะ
เป็นไอ้อะไรนะคิตตี้อะไรพวกนี้เป็น
ต้องได้ 1.6
ยังนะดูจากสายตาพี่ว่ายัง
เคยเห็นเขาทำเป็น
ยังน้อยไป
เป็นไอ้อะไรนะคิตตี้
ต้องได้ 1.6 และนี่ก็คือเซตอาหารกลางวันของเรานะครับ
มีแกงขี้เหล็กนะคะ
แกงขี้เหล็ก
มีปลาช่อนแดดเดียวนะคะ
ครับปลาช่อนแดดเดียว
เป็น signature ของที่นี่เพราะว่าที่นี่อยู่ติดที่ลำแม่ลานะคะน้ำพริกปลาช่อนนะคะเป็นปลาช่อนย่างแล้วเอามาตำน้ำพริกเป็นน้ำพริกเผาอะค่ะแต่เป็นปลาช่อนย่าง
แกงขี้เหล็กนะครับนั่นแหละแล้วก็ลองไปนิดนึง หลวงพ่อนาคเป็นพระเก่าแก่อยู่มานานนะครับหลวงพ่อนาค
ปี 2531 นี่คือบูรณะฐานนะคะเขาทำฐานเก่าแก่
บูรณะคืออะไรบูรณะคืออะไร
คือเหมือนทำฐานให้อะค่ะ
อ๋อปรับปรุงใหม่
ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วตอนนี้เรามาที่โคกหนองนานะครับผมก็จะมีบ้านอยู่ตรงกลางนะครับผมการชมโคกหนองนานะครับผมก็คือสามารถชมได้รอบๆหรือว่าเราจะเดินขึ้นไปบนบ้านเพื่อที่จะชมก็ได้นะครับซื้อที่ดินต่างจังหวัดแล้วก็ทำบ้านแบบนี้บ้างอยู่ในเมืองนานๆบางทีมันก็เหนื่อยเห็นพี่เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นโฮมสเตย์ในอนาคตนะครับผมซึ่งโจบังคิดว่าเป็นโจบังจงอยากมาอยู่ที่นี่สักประมาณ2 อาทิตย์
มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกับโจแปงที่ชุมชนวัดใหม่จังหวัดสิงห์บุรีขับรถต่อมาจากอ่างทองใช้เวลาไม่ถึง30นาทีก็ถึงแล้วมีกิจกรรมและที่เที่ยวมากมาย
ก็คือองค์จำลองเมื่อกี้อันนี้ก็คือองค์จริงนะครับของหลวงพ่ออิ่มนะครับผม
อาหารอร่อยโดยเฉพาะปลาช่อนแม่ลาทอดคือที่สุดใครที่สนใจจะพาตัวเองออกจากความวุ่นวายและช่วยส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีด้วยกันแบบโจแปงไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีมาก
และสำหรับใครนะครับผมที่สนใจชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านวัดใหม่นะครับผมสามารถติดต่อผู้ใหญ่บ้านได้ที่เบอร์ตรงนี้เลยนะครับ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีได้ที่ YouTube นวัตวิถีและ Facebook OTOP นวัตวิถีนะครับ ทริปหน้าจะไปไหนอีก รอติดตามกันได้เลยนะครับ